Bon, bah, c'est. Hein?
C'est
Oh, elle est pieds nus, là.
<laughs> C'est bon. Bon, j'ai organisé, hein, j'ai organisé pour voilà. <laughs> รถเสียก็ต้องเดินเดินป่าเดินต่อ รถเสียกลางทางเดินต่อแต่ว่าเออกลายกันว่าสนุกสนานเฮฮากัน ฮะ
Tu veux qu'on tape le PC dans le champ, là, tu sais?
ฮะ
Ouais, il valait mieux qu'elle soit dans l'autre véhicule.
รถมันเสียกลางทางขากลับจากปางช้าง เออ ให้ได้อย่างนี้สิได้บรรยากาศการท่องเที่ยวเลยเนี่ย มีที่ไหนเนี่ย
Très sympa, je
โอเค
Elle va nous faire payer d'ailleurs pour avoir fait.
อ่าฮะ Là, c'est faut traverser. โอ้ต้องเดินข้ามน้ำพี่น้อง ต้องเดินข้ามน้ำแล้วทีเนี้ยผมก็ได้บรรยากาศแบบ
Sinon, on a 5 minutes pour
<laughs>
Il y a du bambou.
มีเรือข้ามฟากไหม <laughs> S E E E เรือข้ามฟากเรือข้ามฟากต้องข้ามแม่น้ำ
Ah bah, il faut.
Il faut prendre la navette, hein. Attends la navette, hein, pour aller à l'autre côté de la rivière, hein.
Les filles pouvaient nous porter. Hein.
Les filles, vous êtes capables de faire le pont quand même.
เออ C'est magnifique.
Faites bien tous les ans.
กลายเป็น โอ้ยกลายเป็นได้อีกคลิปหนึ่งพี่น้อง Attention มีรถผ่านแล้วแต่ว่าไม่ใช่รถเรา เออไม่ใช่รถเรา
Elle va nous attendre en bas, hein.
อีนูสอ้าวจะสงสัยจะเป็นรถคันนี้มั้งนะเดี๋ยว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 อ้าวอ้าว
Elle est derrière moi.
อ้าวนึกว่าจะได้เดินข้ามถนนเอ้ยเดินข้ามในแม่น้ำ
Il a perdu un boulon.
กลายเป็นช็อตสนุกสนุกกันไปเลยครับผมรถคันหนึ่งเสียอีกคันหนึ่งก็มารับ
Les aléas du
Attention hein, attention.
Les aléas du direct.
C'est dommage, j'ai pas la navette, hein. กลายเป็นช็อตเด็ดไปเลยเมื่อกี้
เออเก่งมันกำลังพอรถกันที่มันรู้นี่อยู่ เดี๋ยวก็
เออกลายเป็นช็อตเด็ดไปเลยเมื่อกี้
เออเดี๋ยวก็มากัน
แก้ปัญหาได้ดี เมื่อกี้ขากลับออกจากนี่พี่เขาเอารถอีกคันมารับแล้ว ออฟโรดเหมือนเดิมครับทุกคน ขากลับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณ และเจอกัน โอกาสต่อไป